ท่วมแล้ว
แล้วฉีดไปกี่ครั้งครับ
สองครั้งเองจ้ะ
เพิ่งฉีดพรีเมียมไปแค่2 ครั้งเอง
จ้ะปุ๋ย3 ถุง
ปุ๋ยแค่3 ถุง7 ไร่
จ้ะ จ้ะ
แล้วจะฉีดอีกไหมฮะ
ไม่ฉีดมันเข้าไม่ได้จ้ะ
ไม่ฉีดแล้ว มันไม่สามารถที่จะเข้าไปฉีดได้อีกต่อไปเพราะว่ามันท่วมแล้ว
จ้ะ จ้ะ
นะฮะเห็นมันต้นอย่างเงี้ย มันงามใบดกหนาใบเขียว มันเลื่อมอยู่อย่างเงี้ยนะ แล้วหัวมันเป็นยังไงบ้างได้โกยดูหัวมันหรือยังฮะ
ยังจ้ะ
ยังไม่ได้โกยดูหัวเลย
จ้ะ จ้ะ
จ้าอาจจะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยว
ดึงดูดึงดู
จ้าจ้าเดี๋ยว
ดึงดูเลยจ้ะ
เดี๋ยวท่านผู้
เดี๋ยว ให้
ชมจะบอกว่ามันงามแต่ต้นหรือเปล่ามัน3 เดือนเนี่ยมันขึ้นต้นอย่างเดียวหรือเปล่าเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่า
ดึงดูดึงดูพ่อ
นะ
มัน3 เดือนงามแต่ต้นหรือไม่หัวมันจะงามเหมือนต้น
เดี๋ยวเปิดไฟก็เดี๋ยวเอาฟาดยกกันได้เดี๋ยว
ค่อยๆดึงนะฮะ
ค่อยๆดึง
ค่อยๆดึงนี่คือมันอายุ3 เดือนนะฮะ
3 เดือนกัน
ฉีดโอทูพรีเมียม
ให้พ่ออู่นับดูมีกี่หัวมัน
ไปแค่2 ครั้งเท่านั้นเอง
นับดูสิ
เช็คดูเช็คดู
เช็คดู
อย่างที่เห็นนะครับ มันจะมีหัว
หนึ่ง
หัวยาว
หนึ่งที่ว่ายาวสุดๆเลยนะฮะ
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ 11 12 13
10 11 12 13
4
14
13
15
14 15 หัวที่อยู่ด้านล่างนะฮะอีกชั้นหนึ่ง นะครับ เอาผมถามหน่อยปกติมัน3 เดือนเนี่ยถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย
ก็ลงเถอะ
มันจะเป็นอย่างนี้ไหมฮะ
บอค่ะ
มันจะเป็นยังไงมัน 3 เดือน
มันจะไม่มีหัวเลยจ้า
ยังไม่ลงหัวเลย
จ้าจ้ามันจะไม่มีหัวเลย
อ๋อ เป็นอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พี่เต่านะฮะ พี่เต่าลองพูดความในใจแล้วพูดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราโอทูมาใช้แล้ว มีความ ภูมิใจมีความมั่นใจยังไงบอกท่านผู้ชมไปเลยนะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรที่กำลังชมรายการเราอยู่เนี่ยให้หันมาใช้โอทูยังไง
จ้ะภูมิใจมากๆค่ะ
ครับ
ได้ใช้โอทู
ครับ
เพราะว่าใช้ตัวอื่นก็ไม่เหมือนโอทูค่ะ
มันดียังไงบ้างฮะ
มันไม่เปลืองสิ้นเปลืองอะไรมากมายจ้ะ
ครับครับ
ปุ๋ยก็ไม่เปลือง
ครับ
ลดต้นทุนเยอะ
ลดต้นทุนเยอะจ้ะ
ดีมากๆเลยค่ะ
นอกจากมันจะช่วยให้เราลดต้นทุน
จ้ะ
ในการใช้ปุ๋ยแล้ว
จ้ะ
สิ่งที่เห็นและตามมา ก็คือผลผลิต
จ้ะภูมิใจมากค่ะ
ใช่ไหมฮะ
หัวมัน
เพราะว่าตั้งแต่ปลูกมันมาเคยเจออย่างนี้ไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเจออย่างนี้เลย
จ้ะ
ปีที่แล้วอ่ะของพี่เต่า7
เป็นหัว
ไร่ได้เงินแสน
จ้ะ
ปีนี้7 ไร่ คาดว่าจะได้เงินกี่แสนครับเนี่ย <laughs> ฮะ
ต้องเยอะกว่าเก่าแล้วเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ปีที่แล้วมันหัวดกอย่างนี้ไหม
จุกใหญ่
พอเวอร์เจนหัวดกหัวใหญ่อันนี้3
ยาว
เดือน
จ้ะ
แต่ปีที่แล้วเราถอนเงินก็ถอนมันก็คือ 6 เดือน6
6 เดือน
เดือน ได้เงิน100,000 7 ไร่
อันนี้
แต่พอเอามาใช้แล้วเป็นยังไง
ก็
เพิ่มเท่าไหร่ประมาณกี่ตันห้ามโกหกท่านผู้ชมนะ
ผมว่า
หลายๆคนเนี่ยกำลัง
ถ้าเป็นอ้อยตอก็จะประมาณ10 ตันขึ้นครับ
ถ้าใช้โอทู
ครับผม
ถ้าอ้อยใหม่อ้อยยอดของเราเนี่ย
ผมว่าถ้าแปลงนี้จะอยู่ที่เกือบ20 ตันครับ
โอ้ยตบมือให้เลย แบบนี้รวย
นี่คือ ผลผลิตเพิ่ม
ครับผม
แต่ต้นทุนเคมีลด
ต้นทุนเป็น
ลดครับลด
เอ
ไงปุ๋ยเค
แน่นอน
า
มีบอกแต่ก่อนใช้ไร่ละ2
ตอนนี้ผม
ลูกตอนนี้เป็นยังไง
ลดลงแล้วครับ เหลือ ไร่ละลูก
ไร่ละลูกลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมี
ครับผม แล้วตอนนี้ผมก็ไม่ใส่แล้วด้วย
ดีไหมแบบนี้คุณวิชัย
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี
หยุดใส่ ไม่ใส่แล้วครับ
แล้วฟาวก้าชนิดเม็ดโอทูได้ใช้ไหม ปุ๋ยเม็ดของโอทูเนี่ยเอ้ยฟาวก้าชนิดเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ของโอทูเนี่ย
ยังครับ
ยัง
ครับผม
เคยเห็นหรือยังรูปร่างหน้าตาของ อะไรเขาเรียกว่าสารปรับสภาพดินของโอทูเนี่ย เคยเห็นรูปร่างหน้าตาหรือยังว่าเป็นยังไง
ยังไม่เคยสุดท้ายนี่ผม ได้ใช้แค่ซูเปอร์
พรีเมียม
ครับผม
เคยเห็นแต่แบบชนิดน้ำเป็นขวด
โอ้ แบบน้ำ
ครับ
เป็นขวดสีฟ้า
ใช่ใช่ใช่ครับ
จ้า
อ๋อ
โอ้แต่แบบเม็ดไม่เคยใช้เอาเดี๋ยวทีมงานเรากำลังเอามาให้ท่านผู้ชมดูรูปร่างหน้าตาตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ
ใช่
โอ้ตัวนี้
โอทู
ครับ
ซูเปอร์พรีเมียมออร์แกนิก
มาลุงแกะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ลุงแกะคนนี้ก็เป็นเกษตรกรปลูกอ้อยหลายร้อยไร่เช่นเดียวกัน
กลับมา
มาลุงแกะ
วันนี้มาเป็นพยานหน่อย
ลุงแกะเคยใช้ไหมตัวเนี้ย คืออะไร
ซูเปอร์
ซูเปอร์โอทูซูเปอร์พรีเมียมผู้ช่วยบาสใช้ตัวนี้เหรอจ๊ะ
ครับผม
นี่นะ โอทูซูเปอร์พรีเมียม
ใช่ครับ
ราคา 2,900 นี่นะคะ
ครับผม
แพงไหมผู้ช่วยบาส
ที่แรกคิดว่าแพงนะ
ค่ะ
ครับ ผมคิดว่าแพง
ตอนซื้อแพง
แพงแน่นอน
แล้วตอนใช้อ่ะ
ใครมาแนะนำให้ใช้
คุณวิชัยครับ
เขาเอามาให้ว่ายังไงเขาบอกว่าไงที่ว่าแพง
ก็ขวดเล็กแค่นี้ผมใช้ได้เป็นร้อยไร่ผมก็ไม่เชื่อนะที่แรก ผมซื้อผมยังใช้ไม่หมดเลยตอนนี้
ค่ะ
ยังเหลืออีก
ยัง
300 ไร่ยังเหลืออีก
ครับยังเหลืออีก
ผู้ช่วยคะ
ครับผม
วันนี้มีท่านผู้ชมทางบ้านชมรายการเยอะเลยนะคะ
ครับ
ชมรายการเราอยู่อยากให้ผู้ช่วยฝากบอกไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของโอทูเนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้าใช้กับอ้อย
ครับท่านที่ปลูกอ้อยผมก็อยากแนะนำให้ใช้ อยากแนะนำให้ใช้โอทูลองดู
ค่ะ
ครับเปรียบเทียบกับที่เราเคยใช้เคมี
อืม
นะครับ ว่าผลผลิต ระหว่างเราใช้เคมีกับใช้โอทู
ค่ะ
มันจะแตกต่างกันขนาดไหน
ค่ะ
ครับผมนี่คือประสบการณ์ของผมเอง
อืม
นะครับ คือผลผลิตเพิ่ม
อืม
จาก
ผลผลิตเพิ่มอืม
เมื่อก่อนครับผมคือ ถ้าเป็นอ้อยตอเนี่ยครับที่ได้ผลผลิตเพิ่มคือ
อืม อืม
เราฉีดโอทูไปแล้วเนี่ยลูกจะให้ลูก
ค่ะ มีการแตกหนอ
อ๋อนี่ออกมาอย่างนี้
ครับผมจะแตกหนอ
อันนี้เดือนหน้าจะตัดแล้วแต่ยังมีตัวหน่อ
ครับ
อ่า
หรือตัวลูกเกิดออกมาอีก
ครับผม
โอ
โอ้ยแส
้
นี่แหละครับคือ
ดงว่า มันเพิ่มใช่ไหมเพิ่มต้นอ้อยได้เพิ่มขึ้น
กำไรคือ ครับคืออยู่ตรงนี้
อืม
คือจำนวนลำเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ครับผม
เออ
กำไรก็เพิ่มจากตรงนี้โอ
ใช่ครับใช่
อืม
้ครับ
ค่ะ
บาสนะครับ
ครับผมช่วยบาสครับ
ผู้ช่วยบาสนะคะ
มาดูของจริงได้ไม่
ครับ
อืม
โกหกนะ
ดูได้ครับ
ถ้าพื้นที่ใกล้เคียงก็มาได้เลย
ครับ
ใช้โอทูกับปาล์มเนี่ย
ครับ
โอทูเข้าไปใช้ตามสูตรนั่นแหละตามมาตรฐานของบริษัทนั่นแหละ 2 cc 2 cc น้ำ20
โอ้ว่ายังไง
ลิตร
โอ
โอ้ 2
ใช้กับปาล์ม
้
ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรก็คือ1 ต่อ 10น้องแม็ก
1 ต่อ 10ใช้กับปาล์ม
ใช่ครับ
1 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตร
ผลที่ตอบรับ ไม่ได้ 50%
อืม
อืม
ไม่ได้
อืม
ครับ
บอกท่านผู้ฟังต่อหน้าเลยว่าเราตรงนี้เราใช้ไม่ได้
ครับ
อืม
เอาตั้งสูตรใหม่
ครับตั้งสูตรใหม่
อ่า
ตั้งสูตรใหม่ทดลองใหม่
ทดลองใหม่ ครับ
อ่า
เอา O2 มาเลี้ยงเพราะ
ครับ
O2 เนี่ยเขาจะขาดตัว K
ครับ อ๋อ
คือ
คือ
อืม
โพแทสเซียมโพแทสเซียม
โพแทสเซียม
อืม
หมายความว่าถ้าเผื่อปาล์มเนี่ยนะครับความต้องการของปาล์มนี่คือต้องการโพแทสเซียม
เขาขาด โพแทสเซียมหนักๆ
อ๋อ
อืม
แต่คราวนี้ว่าเรา ใน O2 เนี่ยเรามาแปลง
เอามาแปลง
อ๋อ
เอาแป้งแบบไหน
เออทำยังไงครับ
ทำยังไง
ให้เป็นข้างหลังหนัก
อ่า
แล้วเอามาใช้กับปาล์ม
เพราะโดยปกติแล้วนี่
อ่า
O2 นี่จะมีไนโตรเจน
อืม
ไนโตรเจน
ครับทำให้พืชเขียวงามสวยงามมาก
สวยงามแต่ถ้าต้องการให้ลูกดกๆ
ใช่ ครับ
หนักๆนะ
อืม
เราสมมติว่ารถของครูน้อยเนี่ย
ครับ
อืม
ถ้าบรรทุกสัก500 กิโลวิ่งฉิวเลยแหละ
ครับ
อืม
แต่ถ้า1 ตัน
หนัก
ไม่ไป
มันอืด
แล้ว
หนักแล้วไม่ไปแล้ว
ครับ
อืม
แน่นอนต้องเพิ่มประสิทธิภาพ
อืม
ครับ
ค่ะ
เอามายกเครื่องใหม่คว้านเสื้อสูบใหม่เอา
อืม
อืม
โอทูมาเลี้ยงดึงนะดึงตัวเคดึงโพแทสเซียมให้มันมาก
อืม
เมื่อกี้นี้บอกว่าเอา
ขึ้นมา
O2 มาเลี้ยง
เลี้ยงแบบไหน
มาเลี้ยง
อ่านั่นน่ะสิมันต้องมีวิธี
ทำเลี้ยง โอทูต้องมีเลี้ยงถามว่าวันนี้โอทูขาดอะไร
อืม
ครับ
ก็ขาดโพแทสเซียม
ค่ะค่ะ
โพแทสเซียม
เราก็ต้องเอาโพแทสเซียมมาเลี้ยงให้กับโอทู
ใส่เข้าไป
ครับ
อืม
แต่ใส่แล้วอย่าเพิ่งใช้
อ
อื
ต้อื
ม
ม
งการสูตรลับๆที่จริง
ครับ
อืม
ผมจะสรุปเรื่องนี้ไว้ท้ายๆอ่ะต้องการ
ครับ
อืม
สูตรลับการเลี้ยงโอทูเนี่ย
อืม
โทรเข้ามาที่เบอร์ผมได้ข้างล่างนี่แหละ
หลังจากใช้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ผลผลิตเพิ่มขึ้นก่อนจะเพิ่มต้องย้อนกลับมาก่อนพอเราเอามาใช้กี่วันเราเริ่มเห็นความแตกต่าง
อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตอนเราใช้เริ่มต้นเนี่ยเราใช้ตั้งแต่แตงอายุเท่าไหร่
ก็ยังไม่ออกดอก
ประมาณ20 วัน
20 กว่าวัน
ประมาณ20 วันพอมาฉีดอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราเริ่มเห็นความแตกต่างอะไรบ้างที่มันดู
แตงจะเขียวขึ้น
ชัด เขียว ใบมันใหญ่ใบมันหนาขึ้นไหม
งามขึ้นนะคะมันงามขึ้น
แล้วที่ผ่านๆมาเราทำมาหลายปีเนี่ยมันอย่างนี้ไหม
มันไม่ใช่อย่างนี้
แล้วพอถึงตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกเริ่มมั่นใจไหม มั่นใจ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผลผลิตดีขึ้น
เพิ่มขึ้น
ไอ้คำว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยบอกเพิ่มผมก็มองไม่ค่อยออกแค่เราทำอยู่ทั้งหมดกี่ไร่ กี่งาน
ก็ทำอยู่ก็ไม่เคยปลูกขนาดนี้เคยปลูกกระป๋องก็ราวๆ60-70
พื้นที่
โล
มันเพิ่มเนี่ยมันเพิ่มแค่ไหนมันเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆหน่อยได้ไหมกับเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ใช้พอมาใช้ O2 เนี่ย
ก็คือนี่มันเพิ่มตกละกระป๋องก็เป็น100 โลแล้วเนี่ย เก็บทิ้ง
เคยได้กระป๋องละ60 โล
นะถ้าปูกระป๋องนึงเก็บที60-70
เพิ่มขึ้นมา
โลอยู่ราวๆเนี้ย
เก็บ60-70 โลนี่ต่อครั้งต่อวัน
ต่อครั้งต่อวัน
ใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมนะครับใครที่ยังไม่ได้ปลูกแตงนะเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ตามผมนะก็คือปลูกเมล็ดพันธุ์ในกระป๋องนึงนะครับเราจะเก็บได้สูงสุดอยู่ประมาณ60 โลสมัยก่อนนะ
ค่ะ
แต่พอมาใช้ โอทู เพิ่มมาเป็น100 โล
ก็ตอนนี้ปลูกไม่ถึง3 กระป๋องก็ได้300 ฟโลเมื่อวาน
โอ้โห
ก็เพิ่มมา
มันเพิ่มมาเกือบเท่าตัวเลยนะป้าติ๋มนะเกือบจะเท่าตัวเลยนะแล้วเรื่องของพวกปุ๋ยเรื่องของยาฆ่าแมลงเนี่ย
เท่าตัวใช่
ตอนนี้เรายังใช้อยู่เยอะไหม
ก็ใช้อยู่น้อยลงลดปริมาณลงไปน้อยลงแต่ปุ๋ยก็ยังช่วยอยู่บ้าง
ครับ ใช้อยู่บ้างแต่ลดลงใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ โอทู เข้ามาเสริม
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเพียงแค่นำ โอทู เข้ามาเสริมเนี่ยผมมันทำให้ผลผลิตเพิ่มเป็นเกือบเท่าตัวเลยนะปุ๋ยยาก็ลดใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วอย่างนี้วิธีการใช้เนี่ยเราใช้ยังไงผสมเองฉีดเองไหม
ผสมเองฉีดเอง
ครับใช้ยังไงใช้ยังไง
1 ซีซีต่อน้ำ40 ลิตร
โอ้โห
ประหยัด
ทำไมใช้น้อยขนาดนั้นนะ
ก็ใช้น้อยอะค่ะ
โอ้แล้วก็
มันแพงแต่ใช้ปริมาณน้อย
โอ้โห
ประหยัดมากๆ
ป้าติ๋ม 1 ซีซีต่อน้ำ40 ลิตรเลยนะ แล้วฉีดก็ได้ผลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าใครยังไม่เคยใช้เนี่ยมาบอก1 ต่อ 40โอ้โหจะบ้าไปหรือไงเนี่ย <laughs> โอ้โหมันน้อยมากเลยต้องใช้สลิงดูดโอ้โห
อันนี้ไม่มีแมลงเลยนะตัวไม่กวนเลยแมลง
ไม่มีนะ
ครับ
ไม่มีเลย
กี่วันฉีดที
7 วันฉีดที
7 วันฉีดที7 วันฉีดทีฉีดไปเรื่อยๆจนเก็บ
จนจะหมดแล้วค่ะ
จนหมด ป้าติ๋มดูแลอยู่เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้เห็นเกษตรกรเขาได้ผลผลิตเพิ่มแล้วก็ดีใจนะเพราะว่าได้เอาสินค้าตัวนี้มาให้เขาใช้แล้วก็ใช้อย่างต่อเนื่องเลย
ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นเลย
โอ้โห ฟังแล้วมันน่าประทับใจจริงๆเราใช้ทั้ง โอทู พรีเมียมฟาวนินฟาวก้าเลยไหมฮะทั้ง3ตัวเลยไหม
ไม่ได้ใช้นี่อย่างเดียวค่ะ
ใช้พรีเมียมอย่างเดียว ยังดีขนาดนี้เลย
อันนี้พอใช้พรีเมียมอย่างเดียวใบเขาแข็งใบมีขนแมลงเขากัดกินไม่เข้านะหมอเล็กนะ
โอ้โห ครับ ครับ
แมลงเนี่ยจะไม่มีเลยเพราะว่าใบเขาเป็นขนแมลงปากเขากัดไม่เข้า
โอ้โห ครับ พอดูแล้วเนี่ยโอ้โหต้นสมบูรณ์มากไม่มีโรคไม่มีแมลงเลยนะฮะอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ
สมบูรณ์มากเลย
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะทานผักทานผลไม้ทีเนี่ยโหคนทานนี่ ไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยไว้ใจนะแต่มาถึง
ของตัวเองไม่กิน
<laughs>
ใช
ยุค่นี้นะมาถึงยุคนี้ยุคที่มี โอทู เข้ามาเนี่ยเป็นสารอินทรีย์ 100% เนี่ยนะฮะเราสามารถทานผักทานผลไม้ได้อย่างมั่นใจนะครับไม่ต้องกลัวสารเคมีอีกแล้วนะฮะ
แล้วลินได้สังเกตไหมตอนที่เราไม่ได้ใช้น้ำหนักกับตอนที่เราใช้น้ำหนักมันเป็นยังไง
มันแตกต่างกัน
แตกต่างกันแล้วเวลากินที่มันจะกรอบไหม
ใช่ เนี่ยกรอบ
เออใช่เขาบอกว่า ผักที่ใช้โอทูเนี่ยมันจะอร่อยรสชาติดีขึ้นจริงไหมฮะ
ใช่จริงค่ะยิ่งฉีดผักใบด้วยกรอบมาก
อืม โอ้โหแล้ว
เคยใช้ผักใบ
กินผักของตัวเองไหม
กินสิคะ
<laughs> เขาบอกว่าคนทำผัก
ไม่กินของตัวเอง
สมัยก่อนจะไม่กินของตัวเองนะ
กิน
เขาจะฉี
ทุกวันนี้ก็กินแต่
ดยาเยอะมากเมื่อก่อนเป็นงั้นจริงไหม
จริงค่ะ
อันนี้เก็บไป
3วัน 7 วันฉีด3วัน
ได้เลยอันนี้เก็บ
จริงป่ะเมื่อก่อนเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้
ก็ห่างแล้วตั้งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ฝ่า
ห่าง ห่างไปเยอะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยโหฉีดจนน่ากลัวจริงๆเรารู้สึก ใช้มาเนี่ยหลายรอบหลายงวดเนาะประทับใจ อยากให้ฝากเชิญชวนอยากให้ฝากความรู้สึกไปถึงเกษตรกรคนอื่นๆที่เขายังไม่ได้ใช้เชิญเลยครับ
ก็อยากเชิญชวนให้มาใช้โอทูนะคะถึงแม้ราคาแพงแต่ว่าได้ผลได้ประสิทธิภาพค่ะ
เกษตรกรโอทู โอทูฟาโวเจน
เมื่อหนุ่มกลับบ้าน ก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป
โอ้โห นาเองมันงามจริงๆว่ะ โอ้โห อ้อยในไร่เองนี่มันงามดีแท้นะ
เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกา สารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวนพืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าวรวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
กล่องกล่องกล่อง